สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Articon Caster กับ Evocreo นะครับ part นี้เป็น part ที่สี่แล้วนะครับ โอเค เริ่มเกมกันเลย จากครั้งที่แล้วนะครับ เราสู้ arena เสร็จ แล้วก็เมืองถัดไปที่เขาให้ไปก็คือ เดี๋ยวนะ เมืองถัดไป เมืองถัดไป ให้ไปที่คาร์บอนอารีนานะครับ คาร์บอนอารีนาก็จะอยู่คาร์บอนซิตี้นั่นเอง ข้ามสะพานสีแดงไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานสีแดงไปเพื่อไปเมืองถัดไปกันเลย Lego Bridge Taco อ้าว ฉันไปดูนายแข่ง นะ ฉันไปดูนายแข่ง ฉันอยาก อืม เขามาท้าสู้แล้วล่ะเนี่ย น่าจะใช่แล้วล่ะครับ นะ มาจังหวะนี้แล้ว มาเลยนะ สองต่อหนึ่ง แหม ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ จัดมา พี โอ อี กับโวคาดอน นะ ปาดโท <laughs> โอ้โห ตีลบยี่สิบเก้าติด burn ด้วยนะครับ เนี่ย เราตีเท่าไหร่เอง สิบ อือหือ burn ลบสิบเอ็ด โหดร้ายมาก ดูเวลมัน สิบเจ็ด จริงป่ะเนี่ย เฮ้ย ทำไมโหดร้ายจังฮะ จังหวะนี้ไม่ไหวแล้วครับนะ ต้องใช้ ใช้ยาช่วยแป๊บหนึ่งนะ โอเค ยาซิลฟีดอป ยูท นะครับ อือหือ ตีปกติเขาตีเบานะครับนะ แต่มีท่าเมื่อกี้อ่ะ ยี่สิบเก้า นะ แล้วติด burn ด้วยนะครับ คาดว่าดอกนี้เราคงจะจริงๆด้วย ถูก burn ตายนะครับ โห ไม่ไหวครับนะ ตัวเราไม่ไหวจริงๆนะครับ ถูกส่งกลับมา Evo Co เอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้เราจะต้องมาหาผู้ช่วยครับนะ ซึ่งเราจะต้องมาจับคลีโอเพิ่มแล้วก็ แล้วก็จะต้องเก็บเลเวล จากที่ผมเปิดดูนี่ คลีโอพีเดีย นะครับ นี่เจ้าตัวนี้น่าสนใจนะ เป็นคลีโอหายากนะครับนะ ซึ่งมันมี drop เดี๋ยวนะ นี่ในแผนที่ครับ มีสองจุดเกิดอยู่ตรงนี้ ฟิฟฟี่วูด นะ อยู่ใกล้กับเรา ดังนั้นผมก็เลยจะพามาจับเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งมันอยู่ในพื้นที่ลึกลับนะ ดังนั้นให้เพื่อนๆตามตัวละครที่ผมพาเดินไปเลย เออ มันจะเป็นพื้นที่นะ เขาเรียกว่า Secret Secret Area ซึ่งเป็นกิมมิคที่แผนที่นี้ซ่อนไว้นะครับ มันจะ drop คลีโอพิเศษ แล้วก็คลีโอหายาก นี่เจ้าตัวกลมๆนี้ที่เดินตามหลังผมมา ผมก็ไปเจอแถวนั้นนะครับ สังเกตเห็นว่าดูนะ ดาวที่คลีโอผมเป็นไง เต็มหลอดเลย สิบ ดาวนะครับ ก็ไปเจอมาจากที่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันอยู่ตรงไหน เดินลงมาครับนะ จะเห็นผู้หญิงใส่หมวกสีฟ้า แล้วก็เดินอ้อมหลังเข้าไป จะเห็นทางเล็กๆนะครับ เดินเข้ามาเลย แล้วก็จะถึงแล้ว เห็นไหม นี่แหละ นี่คือพื้นที่ลึกลับนะครับ เดี๋ยวขอจัดการคลีโอตัวนี้ก่อน โอเค เลเวลสามนะครับ จิบๆนะ อีกสักครั้งตายไหมเนี่ย โอเค ตัวนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับนะ ดูจากลักษณะการถูกตี ตัวที่เลเวลสูงกว่านี้ก็ตีมันไม่ค่อยเข้านะครับ โอเคนะ ดังนั้นเนี่ย เวลาที่เราจะจับคลีโอเนี่ยนะครับ สังเกตดูที่ดาวมันนะครับ ถ้าดาวมันเยอะๆ ส่วนใหญ่ผมจะชอบจับคลีโอที่ดาวตั้งแต่ ห้า ดาวขึ้นไปนะครับ ถ้า ห้า ดาวนี้ก็ถือว่าเจ๋งในระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะจับยากในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ฟุกนะ เมื่อคืนนี้จับมาได้เฉยเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็เก็บเวลไปเรื่อยๆ ก็อย่างที่บอกการ evolution ขึ้นอยู่กับการใช้ skill เนาะ แต่ว่า คลีโอ บางตัวเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ เลเวล ถ้า เลเวล มันถึงจุดที่มันพัฒนาได้มันก็จะพัฒนาร่างนะครับ นี่ ตัวนี้เห็นไหม ได้ท่าใหม่ Body Slam ดูท่ามันแรงมากเลยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใส่เนี่ย เปลี่ยนเอาไอ้นี่ออกไหม อ่า โอเค เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้เป้าหมายหลักของเราคือหา คลีโอ หายากนะครับ อ๋อ เจ้าตัวนี้ยังไม่ใช่นะ คลีโอ หายากของเราเมื่อกี้เจ้าตัวเขียวๆที่เป็นเป้าหมายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจับเจ้าตัวนั้นกัน อืม ระหว่างนี้ก็เก็บเวลไปก่อนนะครับ ดังนั้นข้อแนะนำที่จะผ่านเจ้าสะพานแดงเมื่อกี้นี้ไปได้ก็คือเก็บเลเวลสูงๆ แล้วก็หาคลีโอเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผ่านไปตัวเดียวผ่านไม่ได้นะเฮ้ย นี่ไงครับ เราเจอแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ตัวเขียว แต่เป็นอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็ใช้ได้ครับ เจ็ดดาวนะ ดิออ เดียวเป็นคลีโอตัวสามตัวแรกที่เขาให้เราเลือกนะครับ เฮ้ย เจอในป่าตรงนี้ด้วยเหรอ ไม่ได้ดูนะฮะ โอเค ก่อนจะจับเดี๋ยวเราต้องทำให้เลือดมันน้อยลงหน่อยนะครับ เพราะว่าคลีโอที่ดาวสูงๆ มันจะดิ้นหลุดนะครับ โอเคครับ จังหวะนี้น่าจะได้ละ ใช้ลิงก์ในการจับนะ ลิงก์ก็เป็นเหมือนกับโปเกบอลครับนะ เอาไว้จับคลีโอนี่แหละนะ ได้ไหมเนี่ย ได้เหอะ ได้เหอะ โอ้ย เอ้า เอ้า หนีไปเลย โอ้โห คุณผู้ชมครับ ระหว่างที่ผมตรงนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ผมเล่นมากว่าจะได้เจ้าตัวนี้ผมเล่นเป็นชั่วโมงเลยนะ แล้วผมเคยเห็นว่ามันมีคลีโอสีเขียวที่เปิดให้ดูเมื่อกี้เนี่ย หายากมาก เดินหาเป็นชั่วโมง ดังนั้น เจ้าตัวเมื่อกี้หลุดไปแหม น่าเสียดายมากนะครับ คงจะมีอีกไหมเนี่ย ถ้าไม่เจออีกนี่ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ ผมคิดว่ามันคงมาไม่บ่อยครับนะ ดังนั้นเดี๋ยว คลิปนี้คงจะต้องได้จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ หวังว่าเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะ ยังไงก็ถ้าเกิดชอบนะครับ หรือมีปัญหาสอบถามใดๆก็ถามได้ใต้คลิปเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่วยด้วยนะครับ